อันนี้เป็นไลฟ์แรก เราจะมาไลฟ์ใน YouTube เราจะเป็นยูทูบเบอร์ แล้วตอนนี้เรารอ วันนี้อากาศร้อนครับ ปิดรีทัชอ๋อ มาพูดคุยกันครับพี่น้องครับ Top Chat เราจะไม่ไลฟ์ใน Facebook แล้วเราจะมาไลฟ์ใน YouTube นะครับ ไฮไลท์ YouTube เป็นการไลฟ์สดที่เงียบเหงา ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เสียงชัดเจน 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 สวัสดีทุกท่านนะครับ เสียงไก่เสียงกามันก็จะดังหน่อย อันนี้คือเราไลฟ์สดนะเนี่ย เราจะไลฟ์แค่5นาทีพอ แล้วเราจะหยุดไลฟ์ สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่มีคอมเมนต์เลย7คนแล้ว โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มันดูยังไงอะ มันดู คนกดไลค์หนึ่งนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สองคนแล้ว สวัสดีครับ มาใหม่พี่น้องมื้อนี้ บ่เคยไลฟ์จักเทื่อใน YouTube ก็เลยสิลองเบิ่งนะครับ 12 คน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ 12 คน แท้ 16 คนแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ พูดคุยกันครับ หลังสงกรานต์เลขออกนะ เลขสิออกจักหน่อย ไลค์ กดไลค์ กดแชร์ไป 16 คน บ่เคยไลฟ์หรอกหวา ก็เลยเข้าลองเข้ามาไลฟ์ ฮ้อนๆ นะครับ หลังสงกรานต์ ฮ้อนๆ อากาศฮ้อนแล้ว ตอนนี้เหลือ 6 แล้ว แม่งเสียไปแล้ว เราสิลองไลฟ์แค่ 5 นาทีนะครับ เพราะว่าเราก็บ่ทันเป็นคือกัน อันนี้กดบวก กดไสวะ เจ็ดคนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ คอมเมนต์ได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ เบิ่งรับชมอยู่จังหวัดใดนะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยครับเด้อ นี่นะครับ ก็เลือกการดูแชท ดูแชททั้งหมดนะ เบิ่งแชท ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ บ่มีหยังเป็นตาเบิ่งดอกครับ แค่ผมทดลองซื่อๆ ว่ามันสิอันนี้บ่ แต่ผมจะไลฟ์ทุกวันเนาะ พูดคุยกันนะครับ ไลฟ์สดพูดคุยกันนะ ไลฟ์สดเว้าเสวนา พูดคุยกันม่วนๆ นะครับ บ่ว่าสิเป็นมีคนคอมเมนต์หรือบ่คอมเมนต์ก็สิเว้ากับพี่น้องมื้อละ 5 นาที มื้อละ 10 นาที อิหยังจั่งซี้ก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าช่องของผมก็บ่ค่อย ว่าจั่งใดล่ะ มันบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปมาลงนะครับ ก็เลยเอาเป็นหันมาไลฟ์สดดีกว่าเนาะ อันนี้ก็สิไลฟ์ไปจัก 5 จัก 10 นาที สวัสดีทุกคนครับ คนที่อยู่ในไลฟ์นะครับ มันบ่เห็น แบบว่า บ่เห็นชื่อคนเข้ามาเบิ่งเนาะ บ่คืออันนี้เนาะ บ่คือไลฟ์ในคอม มันสิเห็นคนเข้ามาเบิ่ง ตอนนี้คนหนีไปแล้วนะ เราก็สิบ๊ายบายแล้ว ยังบ่ คนหนีบ่ อ่ะ ก่อนเด้อ อ๋อ เขาก็เที่ยว มีคนส่งหัวใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ มีคนส่งหัวใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทักทายกันครับ สวัสดีครับ ทักทาย ทักทายกันนะครับ สวัสดีสุภัตตานะครับ ทักทาย เดี๋ยวมัน ถ้ามีคนคอมเมนต์เนาะ มันจั่งสิเห็นเนาะ เออ มันสิเห็นชื่อนะ มันบ่มีคนคอมเมนต์ มันเลยบ่เห็นชื่อว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแหน่ เดี๋ยวไลฟ์นี้เราสิไลฟ์แค่ 10 นาทีนะครับ แล้วก็สิกลับมาไลฟ์ใหม่ในมื้ออื่น สิไลฟ์เป็นมื้ออื่นนะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งหั้นเบิ่ง สวัสดีผู้ชมหนึ่งคนครับ มันขออภัยนะครับ มันบ่เห็นชื่อนะครับ เฮาไว้บ่ได้ ถ้าคอมสิ